ปกป้อง
วันนี้นะคะแป้งเนี่ยจะพาน้องนาซาซิมบ้านะคะ
พี่ของเรานะ
มาเจอน้องบลูอายเราจำเป็นต้องทำความสะอาดตัวน้องก่อนนะคะ บวกกับมีการไปหาคุณหมอเพื่อเช็คว่าน้องเป็นเชื้อราไหมเป็นโรคหรือเปล่ามีการเจาะเลือดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาทั้งสามตัวมาเจอกัน สวัสดีค่ะ น้องบลูอายอยู่ไหมคะ ว้าว นี่ก็คือสีหน้าของน้องเด็กอ้วน จะบอกว่าในช่วงเวลาที่เรากักตัวนะคะ แป้งก็ได้มีการทำความสะอาดน้องด้วยแชมพูแห้งนะ หนูวันนี้จะได้เจออาเฮียแล้วก็อาเจนาซ่าแล้วนะคะ อุ้ยน้องได้ออกจากห้องเป็นครั้งแรกอะเฮ้ยลองเดินไหม
อ่าให้น้องเขาเดิน
เฮ้ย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 ตื่นเต้นอะ
ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ ไม่เคยออกมาก่อนเลย ว้าว ดูสิ มีเก้าอี้แบบของมนุษย์ด้วย บลูอายลองขึ้นไปได้ไหม อุ้ย
เฉพาะพี่แป้งเท่านั้น
อุ้ย นี่มันรถเข็นบลูอายเคยดูใน YouTube รถเข็นนี้เอาอาเจนาซาไปงานเอ็กโป
แป๊บนึงนะขอไปล้างมือก่อน
ดมใหญ่เลย ดมใหญ่เลย และก่อนที่เราจะอาบน้ำให้บูอายนะคะ เราจะต้องอาบน้ำให้อาเฮียแล้วก็อาเจ้ก่อนเพื่อ
กลับมาแล้วพี่เป็ด พี่ปิ้ง